สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Zc MultiBounty Hunt นะครับ
กิจกรรมล่าค่าหัวได้เริ่มขึ้นแล้ว กำจัดผู้ถูกล่าและรับรางวัล
โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นสคริปต์ล่าค่าหัวที่สามารถจะตั้งหลายคนได้พร้อมกันนะฮะ จากการสุ่มนะฮะ อาจจะสุ่มมาหลายคนก็ได้นะฮะ หรือว่าจะแยกตาม job ก็ได้สำหรับเซิร์ฟโรงเรียนนะฮะ ตัว marker ก็จะแสดงแบบนี้นะฮะ เป็น อันนี้คือของคนที่โดนล่าอยู่นะฮะ เราก็สามารถแยกสีได้นะฮะ แล้วเวลาเล่นนะครับ เราก็สามารถตั้งได้ว่าคนที่ฆ่าเนี่ยจะเป็นคนต่อไป หรือว่าจะสุ่มขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้เราตัวกิจกรรมจะเริ่มไปเรื่อยๆจนเวลาหมดนะครับ
กำลังถูกล่า พยายามหนีให้นานที่สุดเพื่อรับรางวัล
ตัวสีก็จะเปลี่ยนไปตาม job นะฮะ เราก็สามารถตั้งแยก สมมติเป็นเซิร์ฟโรงเรียนมี4โรงเรียนก็แยกเป็น4สี นะฮะ เราก็สามารถตั้งได้ด้วยนะฮะว่าค่า job เดียวกันเองก็จะไม่มีผลนะฮะ ไม่ได้ของรางวัล ตัวนี้เราก็จะสามารถ mark ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นที่ Alternate 2นะฮะ ผมกด Alternate 2ปุ๊บนะฮะ ก็จะมีการ mark ไปหาคนนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเคลื่อนที่นะฮะ ตัว mark ก็จะตามให้ด้วยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ตัว marker ก็จะเราก็สามารถขับรถไล่ตามแล้วก็ดู GPS ไปได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกดหลายครั้งนะครับ เพราะว่าตัว GPS ก็จะ set auto ตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ไปนะครับ ในกรณีที่ผู้ล่านะฮะ ผู้โดนล่านะครับ ไปฆ่าคนที่มี marker อย่างนี้นะฮะ จะไม่สุ่มทับเข้ามานะครับ จะเป็นการ random สุ่มใหม่ไปให้อีกคนหนึ่งนะฮะ พอคนนี้ตายปุ๊บนะฮะ ก็จะสุ่มใหม่ไปให้คนนู้นนะฮะ คนที่อยู่ในเซิร์ฟนะฮะ โอเค ตัวนี้นะครับก็สามารถให้รางวัลทั้ง job ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเป็นเซิร์ฟโรงเรียนเราก็สามารถจะช่วยกันนะฮะล่าได้นะครับ ส่วนโรงเรียนตัวเองก็ช่วยกันปกป้องนะฮะ ถ้าเราสามารถฆ่าโรงเรียนอื่นได้ คนที่อยู่ในบริเวณที่เรากำหนดไว้นะฮะ ก็จะได้ของรางวัลด้วยนะฮะ ถ้าเป็น job เดียวกัน นะฮะ โอเคครับ กิจกรรมก็จะดำเนินไปเรื่อยๆจนเวลาหมดนะฮะ แล้วก็ยอดเงินนะฮะ ก็จะเพิ่มไปนะฮะ เรื่อยๆตามที่เราตั้งนะฮะ แต่ไม่เกินจำนวนสูงสุดที่เรากำหนดไว้นะฮะ เงินก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วหมดเวลานะครับ ถ้าใครหนียังหนีรอดอยู่นะฮะ ก็จะได้รับยอดเงินนั้นไปนะฮะ ตัวคนโดนล่านะครับ ตั้งได้หลายคนนะฮะ จะตั้งกี่คนก็ได้ตามขนาดหน้าจอนะฮะ จะเป็นคนเดียวก็ได้ 2 คน 3 คน 8 คนก็สามารถทำได้นะฮะ โอเคครับ สนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อนะครับ ขอบคุณครับ